สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิว พารวยนิวพาโชคนะครับผมวันนี้ก็จะมาตามแนวทางพ่อรัฐนะครับผมนะครับวันนี้จะมาขอแบบปู่รูปกันแบบสดๆเลยนะครับผมจะมาไหว้ปู่นะครับผมก็คือว่างวดนี้มาแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเอาไว้นะครับผมจะไม่พลาดแนวทางของทางช่องเนาะครับไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกัน
นะครับ
อืม
อืมเป็นโพนปลวกนะครับ
โอ้อันนี้คือหยังพ่อนี่
อืม
พูนจังซี่
พูดเพิ่นนี่
ไหน
พูนเพิ่นพุ่มพุ่มผู้ใดค่ะ
พ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
นะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่นี่นะอันลูก
ได้นะพ่อ
ลูกว่าอันไปเที่ยงยุ่งเทียบนี่เพิ่นไทยว่าอยู่นี่ว่าซั่นว่าอยู่ข้างสามุมนี่
อืม
มุมนี่ ผมว่าที่นี่เนี่ยมื้อนั้นก็ได้
ครับ
ปูรูปน้องบ่จ้า
ครับ
เพิ่นมาอยู่หมองนี่เลยบ่พ่อ
ครับ ครับอยู่หมองนี้เลยไหม
โอ้มีโพ่นเนาะเป็นโพ่นเป็นจอมปลวกเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นขึ้นมาอยู่นี่ครับมีโคตร ครับ
อืม
เพิ่นก็ว่ามาอยู่นี่ครับ
ก็คือพ่อ
พ่อเคยเห็นบ่
บ่บ่เคยเห็นจักเทื่อครับถอดมาอยู่ยังไง
โอ้
บ่เห็นจักเทื่อ
ครับ
ฝันบ่บัดนี้
บ่หันในเมื่อก็เว้าอยู่นี่พูด
หมอหมอทำไว้อยู่นี่
ครับว่าทำว่าก็ขึ้นไปอยู่พี่ก็เลยเมาพี่ไปไปได้เพิ่นอยู่นี่วันแฟนดี
เอาล่ะบัดนี้ก้อนหินก้อนหยังนี่มีแต่เก่าบ่คะนี่หรือว่า
อยู่นี่ผมเสียมาใส่ซื้อผมมันเจ๊กาผมมันเลยเอามาถอนใส่หมองนี้ในเพิ่นนะ
อืมเป็นหม่อง
อืม
มันมาเป็นแต่ยางนะครับมันคุกคิกมันต่ำเทียงต่าง
ไหว้
เป็นโพนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
บัดนี้พ่อมาขอเลขหม่องนี้ล่ะ
ครับหมองนี้ล่ะเนี่ย
มีมีหมอธรรมเคยมานั่งเอาเหรอครับพ่อ
มีจะดูเลยถ้าดูแล้วถ้าเรียกหุ้นพุ่นน่ะ
โอ
เขาอ้ยู่บ่
สมัยก่อน
เขาครับเขา
โอ้เข้าตลอด
เขาก็ดี มันยัง
เดี๋ยวนี้บ่มาแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่มาผมบ่บ่บ่แปลมาบ่รบกวนเพิ่นก็
โอ้
เฮา
ครับ
มันมากวนแล้วเพิ่นปัจจุบันเพิ่นนั่นเฮามานอนเอารถเพิ่นสิให้ก็ให้ไปแล้วเนาะ
โอ
โอ้้ซับ
สิบ่รบกวนเพิ่นนะ
พ่อพ่อมานอนเอาแต่อยู่นี่เนาะ
ครับซึ่งคันเอาหมอทำมากเลยว่าเทิงคมเทิงง่าวจังซี่นะ
อืม
ย่าน
มันบ่เป็นท่าให้เพิ่นสบายใจเพิ่นอยากให้เฮาก็บอกออกไว้จังซี่
ครับแมนอยู่พ่อ
แต่ว่ามันจะคือใจใจว่าแต่มันมันออกอยู่ในทูป <laughs> จะคือใน
พ่อจุดผิดทางมื้อนี้มันคือบ่มีเลข
หืม
หึพ่อจุดว่ามีเลข
ถูกทาง ถูกทางอยู่
ถูก
บ่มีเลขจักโตเลยค่ะพ่อ
ถูกจะไปหั่น
อืม
จุดแล้วค่ะพันได้เลขจักโต
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อได้บอกเพิ่นไปล่ะค่ะ
บอกเลยเด้
บอกบอกเพิ่นบอกเพิ่นไหมลูกพ่อให้เขียนเด็กออกมาถูกว่ามีเด็ก
อืมไม่ไม่มีเลขเลยนะครับพ่อ
บ่มีเลขจักโตเลย
บ่มีจักตัวติ
ตัวที่สามเนี่ยสิ
ครับผม
ช่องมึงดูพ่อช่องมึงดูมีบ่
มีอยู่
จังว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันจำทีนี้ตัวเดียววะนี่ที่มัดระบบบ่
อืม บ่แม่นเพิ่นให้ตัวเดียวบ่ค่ะพ่อ
โอ
บ่รู้บ่รู้เดี๋ยวไปคิดกัน
้
เพิ่นให้ไปหาเอา
แต่ว่าสิ
มาใส่
เอา
สิออก
พ่อก็เว้าเด้พ่อรัดอันเวลาพ่อรัดขอเลขเพิ่นนี่มักสิได้ตัวหนึ่งเนาะ
ฮะ ครับ
ตัวสองตัวหนึ่งเด้พ่อขอน่ะ
ครับ
ได้บ่คือหมู่เด้
แต่ว่าที่บอกคือผมในใจผมคิดว่าเรียกสินะ
อ่าเอาในใจพ่อก็มี
คิดไว้ตัวใดเอาพ่อ
ครับ เดี๋ยวนี้
ตัวใดพ่อ
อันในใจพ่อตัวไหนครับ
เผยเผย
สองเก้าสองผมไม่เล่นเก้าสองตัวเดียวไหม
เก้าสอง
เก้าสอง
ครับ
แล้วก็เลยมาเสี่ยงเบิ่งว่าปูรูปสิให้คือกันกับในใจบ่
ครับ พันพันเพิ่นออกให้จักตัวบ่นี่ก็ว่า
โอ้เลขในใจพ่อคือเก้าสอง้
โอ
ครับ
ว่าจะตรงกันไหมนะพ่อเนาะ
ครับจะตัวกันบ่ สองเก้าเก้าสองเห็นไหม
โอ
อืม
หมายเล้ขสามตัวสองเก้าสองนี่ในใจนั่นน่ะมัก เดี๋ยวนี้
อืมงามงามค่ะ เด็กงาม
สองเก้าสอง
ผลบุก
สามตัวใช่ไหมพ่อ
ครับ
สองเก้าสอง
สองเก้าสองโอ้เลข
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
สาม
ครับ
สองเก้าสอง
ครับ
เลขหาม
ครับ
เลขสามตัว
ครับ
โอ้ต้นไม้หลายนะพ่อเนาะ
ครับ
มันขนกิ้งบุกอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง
นี่ละ ขัน ขัน ขันขันมามาสองเก้า มาเก้าสองวะ
อืม
อืม
สองตัวผัดแต่ว่า
มาลุ้นเลขถูกเนาะ
มันมักเด้ผมเลยว่า
เลขทูบไม่มีเลย
อืมสิได้อยู่ตัวหนึ่งค่ะ
มันมันกำลังมาตัวหนึ่ง
เอามาลุ้นกันมันจะเป็นตัวไหนนะพ่อเนาะ
โอ้นั่นนั่น
ครับ
อืม
สิบ่ได้สองตัวซะบอกว่า
ที่มามาจากไหนพ่อสองเก้าสองเนี่ยพ่อ
เฮ้ย ในใจมัก
น้ำมากเราสิ
อืม
โอ
ซื้อ้ เป็นวีวีมากเลย
คือว่าอันแม่โคผู้มันกับฝันผมบอกฝันแล้วผมมาตีได้ว่า ผมผมบ่มักหกผมมักเก้าแม่ผมเลย ในใจมันมักเก้าเขามันรถก็อยู่แม่งจันก็เลย
โอ้สองเก้าสองสองหกสองนะพ่อเนาะ
มักมักเก้าติดครับแมน
กันไว้
ครับ
มาขึ้นมาแล้วนะครับผม
ตัวไหนมีไหม
มันจะเป็น
บ่ศูนย์กับเก้า
โอ้โหถ้าเก้าแล้วนี่เฮเลยนะพ่อเนาะ
เออ
อ่า
เออใช่เหมือนเก้า
อืม
คือสองตัวเนี่ยพ่อชอบคือเก้าสอง
ใช่
เก้าสองสองเก้า
ภูมิ
เขียนเลย
พ้นปูหลูบนะคะอันนี้เพิ่นเอิ้น
ครับ
เห็นไหม
ภูมิ พระราชาพึ่งผ้ามาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สุเทียพ่อเราสิมานอนฝันนอนขอจังสีคอยบอกทางช่อง
เก้าสองหกสอง ผมผมเห็น ผมเห็นพ่อนอนนี่ผม
พ่อนอนอีหยังก่อนท้องเลข
จะหัวเราะเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขกันนะครับผมจะเป็นตัวไหนนะครับ
อืมเหมือนเก้าเลยละบัดนี้
ตัวเลขนะครับจะตรงกับคุณพ่อไหมคุณพ่อได้ชอบคือสองเก้าเก้าสองนะครับเดี๋ยวมาดูเลขทูบกันว่าจะมีเลขเก้าไหมนะครับ
โอ้ ตัวแรกเลขหนึ่งตัวนี้
ว่าปู่หลุบจะให้ไหม
อืม
งวดที่แล้วหลุดนะพ่อเนาะแต่ไม่เป็นไรครับผมมีเข้ามีหลุดนะครับ
พอเป็นยัง
งวดนี้พ่อรัฐ แก้ตัวให้ใหม่นะคะ
ครับผม
ที่เปิด
พ่อรัฐแก้ตัวให้ใหม่ถึงเลขถูก
เลขหกว่ะ
จะมาตัวนี้
อ๋อน่ารักจัง
เดี๋ยวสิเบิ่งให้
โอเค
อืม
นี่นะครับผมก็ชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
น้ำพอจังค่ะ
เก้าสองหกสองทูบหนึ่งแปดนะครับ
อ้า สีสูงมากเลยนะพี่น้อง
<laughs>
ใช้วิจารณญาณ
นี่นะครับ ชุดต่องวดนะพ่อเนาะ
เอียงมาตั้งทีนะพ่อ
ครับ
เอียงมาตั้งอืม อืมจังสีเห็นชัดเลยแบบนี้เนาะเอาพอกันตามเด้อค่ะ ค่ะสองเก้าสองสองหกสองเก้าสองหกสองทูบหนึ่งแปดค่ะ เลขทูบได้ตัวเดียว สำหรับพ่อรัฐนะคะ เลขทูบสวยนะคะ เพิ่นให้สองตัวล่างเนาะเลขทูบเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าพ่อมากนั่นสองเก้าเก้าสอง
ครับ
รุดแรงละแต้มกันรุดลงกับหนึ่งแปดเพื่อจีก็เลขทูบได้พ่อ
ครับ
โอ้
คันบ่เพิ่นคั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 นรุดตัวนี้แม่นเป็นสิบเก้าวะ
คักอยู่เด้ล่ะ สิบแปดสิบเก้าเท่านั้นแล้วโอ้คักคักคักพี่น้องเอาเป็นแนวทางจากพ่อรัฐ
เออ ครับ
งวดที่แล้วหลุดงวดนี้แก้ตัวใหม่เด้อจ้ะ
ครับ
พามาเอายูโพนได้จ้า เออถือเลขดังเขาก็ดีตัวละพ่อ สิบแปด ดังแล้วเลขตัวนี้พ่อ
ดังบ่
ดังแล้ว
อ๋อ
คือยากพร้อม ค่ะ
ครับเดี๋ยวพามาดูเลขธูปนะครับผมโอ้ย
ดังก็ดังแล้วตัว เห็นบ่เห็น ครับ หมดแล้ว
เลขธูปนะครับ เอฟ ซี ครับหนึ่งแปดนะครับผมอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับผมแต่ว่า เอฟ ซี เห็นเป็นตอนไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมก็คือว่าแอดมินเห็นเป็นหนึ่งแปดนะครับผมหนึ่งจะไม่ค่อยชัด แต่แปดก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับผมแต่ยังเห็นเป็นเลขแปดนะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางต่องวดของพ่อรัฐเนาะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม นะครับให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ